ทักทายชาว Mir โฟร์ทุกๆคนนะครับ ก็กลับมาพบกับผมเช่นเคยนะ ทุกๆคนเคยสงสัยไหมครับว่าเวลาเขาประกาศผู้โชคดีเกี่ยวกับศิลาปีศาจเนี่ย แล้วมันจะมีพ่วงท้ายว่าจากเตากำยานเนี่ย นะครับ ไอช่องทางเนี้ยมันคือช่องทางที่แบบเราจะได้ศิลาปีศาจที่เป็นขั้นหายากแบบการันตีเลยนะครับท่านผู้ชม แล้วมันไม่จำเป็นที่จะต้อง ทำพลังลบสูงๆหรือไต่เลเวลขึ้นไปสูงๆเพื่อจะได้มันมานะครับ มันมีช่องทางของมันอยู่ เพียงแต่ว่าเราอาจจะต้องอาศัยความพยายาม แล้วก็ใช้ระยะเวลาหลายวันพอสมควรกว่าจะได้มาแต่ละแต่ละเม็ดนะครับ ถ้าเกิดเราไม่ได้ที่จะเก่งอะไรมากมายนะ สายเริ่มต้นก็สามารถที่จะมีรุ่นหายากเนี่ยไว้ใส่ในตัวละครได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวิธีนี้ทำยังไงนะ อันดับแรกให้เราเข้าไปที่จัตุรัสเวทมนต์นะครับ มีใครยังไม่รู้บ้างว่าจัตุรัสเวทมนต์เนี่ย มันมีแต่ละห้องเนี่ย มันแบ่งเลเวลของม่อนยังไง นะ ผมเชื่อว่ามีแน่นอนนะ คนที่ยังไม่รู้นะครับ คือหลายคนพอพอเจอห้องที่ตัวเองต้องการปุ๊บ อย่างห้องห้องประสบการณ์ หรือว่าห้องเงินขาว ห้องทองคำแบบเนี้ย บางทีเราสุ่มไปเจอห้อง ทองคำสองแบบเนี้ยเราก็วิ่งไปตีก่อนนะ อยากรู้ว่ามอนมันเวลอะไรแบบนี้นะ <laughs> จริงๆมันแบ่งแบ่งตามห้องไว้แล้วนะ ก็คือถ้าเป็นจัตุรัส เอฟ หนึ่ง นะครับ เนี่ย ชั้นแรกนะครับ เลเวล monster ก็คือ ยี่สิบถึงสามสิบห้า ถ้าเป็นห้องห้องหนึ่งนะครับ ห้องที่พ่วงด้วยเลขหนึ่งเนี่ย มันจะเป็นมอนเลเวล ยี่สิบ และถ้าเป็นห้องที่พ่วงด้วยเลขสองนะครับ มันจะเป็นมอนเลเวล ยี่สิบห้า และถ้าเป็นห้องที่พ่วงด้วยเลขสามเนี่ยมันจะเป็นมอนเลเวลสามสิบ พอเจอห้องแล้วก็ไม่ต้องวิ่งไปตีก่อนนะครับ <laughs> ก็คือสุ่มหาได้เลยอยากตีเลเวลเท่าไหร่นะ สำหรับวิธีนี้นะครับ ให้เราไปที่ห้องศิลาเวทนะครับ เราก็ไปเลือกตีตามระดับเลเวลที่เราตีได้นะ ตีไหวนะครับ แนะนำให้ตีมอนที่เลเวลไม่สูงมาก แล้วก็ปิดมอนได้ไวๆนะครับ เพื่อที่แบบว่าจะ drop ของได้เยอะขึ้นนะครับ ได้ไวขึ้นนั่นเอง ทีนี้ไอ้เจ้าห้องห้องศิลาเวทนะครับ มันเป็นห้องที่เราจะได้ศิลาปีศาจเนี่ยมาไว้ในมือเนี่ยเยอะมากๆ นอกจากที่เราจะได้ศิลาเวทมาไว้แล้วนะครับ ในในกระเป๋าเป้เรา เรายังได้พวกอุปกรณ์ ที่เป็นขั้นขั้นฟ้านะครับ สีฟ้าเอามาไว้ตี ตีคราฟพวกอาวุธพวกชุด นะครับ อันเนี้ย เราก็จะได้เยอะเช่นกัน แต่ว่ามันจะแตกต่างจากห้องทองคำอยู่นะ ห้องทองคำเนี่ย มันจะได้ทองทองแดงเนี่ยเยอะมากๆ แต่ข้อเสียของมันคือเราจะไม่ได้ อี เอ็กซ์ พี คือมันได้น้อยนะครับ แต่พอเราก้าวเข้ามาในห้องศิลาเวทนะครับทุกคน เราจะได้ศิลาเวทแบบเป็นกอบเป็นกำมากๆเลยนะ เอาเอาจริงๆนะครับ ถ้าเกิดลงได้สาม สามตั๋วต่อต่อหนึ่งวันเนี่ย คุณจะได้ศิลาปีศาจนะครับ ตก วันละประมาณเกือบสองร้อยก้อนกันเลยทีเดียวนะ แล้วมันมีปัญหาว่าคุณเนี่ยจะต้องมาคอยเคลียร์พื้นที่ในกระเป๋านะครับ เพราะว่ามันเต็มเร็วมาก นะ แล้วผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมทีมงานเนี่ย ทีมผู้พัฒนาเนี่ย ของอย่างอื่นเนี่ย เวลาถ้าเป็นของเหมือนกัน มันก็จะนับรวมกันอยู่ในชิ้นเดียวใช่ไหม แบบหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มันไม่ได้แยกกันนะครับ แต่ศิลาเวททำไมมันถึงทำแยกกันก็ไม่รู้นะ หรือต้องการให้เราที่จะ ใช้ทองเพื่อขยายพื้นที่กระเป๋าหรือเปล่านะครับ คือไอเทมตัวอื่นเนี่ยมันอยู่ด้วยกันเลยนะ ถ้าเป็นชนิดเดียวกัน อย่างสมุดคัมภีร์นะ มันก็อยู่ด้วยกันนะ มันไม่ได้อยู่แบบอยู่ใครอยู่มันนะ ถึงแม้จะเป็นชนิดเดียวกันนะครับ มีแค่ศิลาเวทเท่านั้นนะ ที่มันอยู่แยกกันนะครับ ต่อให้เป็นชนิดเดียวกัน โคตรเปลืองพื้นที่ในกระเป๋าเลยนะครับ แล้วก็ห้องศิลาเวทนะครับ ข้อดีของมันอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือมันได้ อี เอ็กซ์ พี เนี่ยค่อนข้างจะเยอะพอสมควรเลย เราสามารถที่จะมาฟาร์มหาศิลาเวทเนี่ยพร้อมกับรับ อี เอ็กซ์ พี แบบ เยอะๆรัวๆได้เลยนะครับ ถ้าให้เทียบกับห้องประสบการณ์นะ ห้องประสบการณ์เนี่ย อี เอ็กซ์ พี ยืนหนึ่ง รองลงมาก็คือห้องศิลาเวทนะครับทุกคน ต่ำสุดก็คือห้องทองคำกับห้องเงินขาว อันนี้ อี เอ็กซ์ พี ต่ำสุด เพราะฉะนั้นถ้าใครที่ประสบปัญหาไปห้อง ประสบการณ์แล้วโดนตีอยู่เรื่อยๆนะครับ ลองแวบมาที่ห้องศิลาเวทดู นอกจากคุณจะได้ศิลาเวทเป็นกอบเป็นกำแล้วคุณยังได้ของไปคราฟอาวุธฟ้าอีกนะครับ เยอะมากๆนะ ผมตีแป๊บเดียวเนี่ยก็ได้มาแบบพอจะอัพได้ชิ้นหนึ่งแล้วนะครับ อ่ะ แล้วนี่ก็คือของที่หลังจากผมฟาร์มครบ หนึ่งชั่วโมง สามสิบ นาทีนะครับ ก็ได้มาค่อนข้างจะเยอะมากๆเลยนะ แล้วก็มาดูในส่วนของกระเป๋าเป้ผมนะครับ ศิลาเวทเนี่ยกองเต็มเลย ที่ผมหงุดหงิดก็คือทำไมชนิดเดียวกันมันถึงไม่รวมอยู่ในก้อนเดียวกัน เป็นนับเป็นหนึ่ง สอง สาม เหมือนเวลา มันรวมของมันอ่านับสรุปรวมของให้เรานะครับ ว่าครบชั่วโมงเนี่ยเราได้อะไรบ้างจากห้องนี้เห็นไหมไอ้ศิลาเวทมันยังรวมอยู่ใน <laughs> อยู่ในก้อนเดียวกันเลยเห็นไหม นะครับ ตัวเลขอ่ะ แต่พอมาอยู่ในกระเป๋าเป้มันแยกซะงั้นนะครับ ทุกคน ทีนี้ถ้าเราอยากได้แบบสีส้มนะครับ เอามาใส่ ในช่องของเราแบบเนี้ย มันมีวิธีที่ได้แบบการันตีอยู่นะ แต่ว่าต้องใช้ความพยายามนิดนึงนะครับ แต่วิธีนี้ ก็ไม่ได้เหลือบ่ากว่าแรงนะ แล้วก็ ทำไปได้เรื่อยๆเลยนะครับ ทุกคน เดี๋ยวก็ได้เอง แต่ผมเชื่อว่ามีหลายคนที่ยังไม่รู้นะครับ แล้วก็ยังมีคนสงสัยอยู่ว่า เอ๊ะ เขาพากันไปหามาจากไหน นะครับ เชื่อไหมว่าถ้าเรารู้วิธีนี้ตั้งแต่ต้นๆนะ เราสามารถที่จะมีศิลาเวทสีแดงเนี่ย เอามาใส่ในช่อง ตัวละครของเราได้ตั้งแต่เนิ่นๆเลย แล้วพลังรบเราเนี่ยก็จะดีดขึ้นไปเยอะ เยอะขึ้นมากๆนะครับ โดยเราทำการรวมศิลาเวทนะ รวมนะครับ วิธีนี้อาจจะต้องใช้ดวง ต้องพึ่งดวงนะครับทุกคน เวลารวมผมแนะนำว่ารวมสักทีละห้าช่องนะ มันมีโอกาสที่จะได้สีฟ้าเนี่ยค่อนข้างจะเยอะทีเดียว อันนี้ความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ หรือเราจะใส่ทั้งหมดเลยก็ได้นะ แล้วแต่เลย เห็นไหมครับ ถ้าเรารวมทีละห้าช่องมันก็จะได้ของดีๆแบบนี้แหละ นะ พอเราเปิดมันก็จะได้สีฟ้าขึ้นมานะครับ แล้วทีนี้มาดูกันว่าถ้าเกิดเราอยากจะได้ สีแดงเนี่ยมันมีวิธีอยู่นะ เราก็มาที่ ตรงหายากนะครับ แล้วก็รวมขั้นฟ้า พอเรารวมขั้นฟ้าเสร็จนะครับ เราจะได้แต้มที่เรียกว่าแต้มเตากำยานนะครับ ตรงเนี้ย ไม่รู้ว่ามีใครสังเกตบ้างไหมนะ ไม่ว่าเราจะรวมได้หรือไม่ได้นะครับ มันจะนับแต้มให้เราเตากำยานนะครับ พอครบ ยี่สิบห้า ครั้งที่เรารวม คราฟสีฟ้านี่นะครับ ทั้งหมด ยี่สิบห้า ครั้ง เราจะได้การันตีสีแดงออกมา หนึ่ง ชิ้นนะ อันนี้ก็คือวิธีที่ง่ายที่สุดแล้วนะครับทุกคน แต่ว่ามันอาจจะต้องใช้ความพยายามนิดนึง แล้วก็ต้องใช้ระยะเวลาพอสมควรเลยนะ กว่าจะได้ครบ ยี่สิบห้า แต้มนะครับ เราก็ลองผสมดู นี่นะ พอเราออกมา เห็นไหม แต้มเตากำยาน นะครับ มันก็จะเพิ่มเป็น สิบสาม แล้วเห็นไหม ทีนี้เราก็ไปรวมต่อนะครับ นี่ เหมือนเดิมนะครับ ห้าแถว มีโอกาสที่จะได้สีฟ้าเนี่ยค่อนข้างสูงเลยทีเดียว โชว์ เห็นไหมครับทุกคน มาอีกแล้ว โอ้โห แต่ผมนะเลือกใส่ใส่ไอ้ศิลาเนี่ยสีแดงนะครับ ผมเอาใส่ตัวเนี่ยคือสีแดง เห็นไหม จะเห็นว่าถ้าสังเกตนะ ผมเอาสีแดงมาใส่ตัวหมดเลย เพราะว่าผมอยากให้ค่า เอช พี ของตัวละครเนี่ยมันเยอะ ไอ้สีแดงเนี่ยมันจะเป็นเม็ดที่เพิ่มค่า เอช พี เป็นหลักนะครับ นี่หัวมันเป็น เอช พี เลยนะ อันแรกนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากได้ค่า เอช พี สูงๆ ก็หาสีแดงมาใส่นะครับ เม็ดสีแดง นะอ่ะทีนี้มาที่รวมศิลาเวทกันต่อนะครับ เราก็รวมเหมือนเดิมเลยนะ ห้าช่องนะ มันก็มีโอกาสจะได้ เยอะนะครับ ดูนะผมขาดอีกอันเดียว โอ้โห ทุกคน มาสามเลยครับรอบนี้ แม่ มันแน่จริงๆนะ เออ อืม นี่ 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 โอ้โห เห็นไหมครับ เอาง่ายๆนะ ไม่ต้อง ไม่ต้องพูดไปถึงสีแดงเลยนะ แค่นี้เราก็มีสีฟ้าใส่ตั้งแต่เริ่มเกม เริ่มเล่นเกมแรกๆได้เลยนะครับเนี่ย พลัง สองหมื่น อ่ะ พลังลบ สองหมื่น ต้นๆ หรือ สามหมื่น ปลายๆ แบบเนี้ย มีสีฟ้าใส่ทั้งตัวแล้วนะครับ ซึ่งบางคนถ้าเขาไม่รู้เนี่ย เขาก็ยังใส่สีเขียวกันอยู่ <laughs> เราก็มีโอกาสที่พลังรบเนี่ยจะแซงหน้าผู้เล่นท่านอื่นๆนะครับ อ่า ทีนี้เราก็รวมสีฟ้าเข้าไปนะครับ ทีนี้เราก็จะได้แต้มกำยานเพิ่มขึ้นมาอีก นี่เห็นไหมครับ ใกล้แล้วใกล้แล้วทุกคนนะ ทีนี้เราก็ลองรวมอีกนะ เผื่อฟุกได้อีก อ่า แต่ทีนี้มันได้ไม่ครบห้าแถวแล้วนะ อ้าว อ้าว ยังไง ยังไง มาอีก มาอีก โอ้โห นี่นะครับ ได้อีกแล้ว อีกหนึ่งแต้ม เห็นไหม แต้มเตากำยานนะครับ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวก็จะได้การันตีสีแดงออกมาเอง แต่ว่าตอนการันตีนี่ ผมไม่รู้ว่ามันเลือกได้ไหมนะ ต้องไปถามคนที่เขารวมได้แล้วนะครับ ได้จากแต้มเตากำยานนะ <laughs> หรือมันสุ่มออกมาอีกทีนึงนะครับ ถ้าได้ status ไม่ดีก็ตัวใครตัวมัน <laughs> กันนะครับ เออ เอออีกสิบแต้มนะครับทุกคน ผมก็จะได้การันตีสีแดงออกมาอีกหนึ่งเม็ดแล้วนะ เท่านี้พลังรบผมก็จะเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับทุกคน เห็นไหมครับว่ามันเป็นวิธีที่ง่ายมากๆ แค่เราเอาตัวเข้าไปที่ห้องศิลาเวทนะครับ นอกจากคุณจะได้ศิลาเวทแบบเป็นกอบเป็นกำแล้วนะ คุณยังได้ค่า อี เอ็กซ์ พี ที่เยอะมากๆเลยไม่ต่างจากเก็บบนพื้นด้านล่างนะครับ ไปหนึ่งได้สามเลยนะ อย่างแรกก็คือได้ศิลาเวท ได้เอามาผสมได้สีฟ้านะครับ แล้วสีฟ้ามาผสมอีกก็ได้แต้มเตากำยานเพื่อการันตีสีแดง อย่างที่สองได้ อี เอ็กซ์ พี อย่างที่สามได้ของมาคราฟพวกอาวุธ พวกชุดฟ้านะครับ ทั้งหลายแหล่เนี่ย ผมก็ได้จากห้องอ่าฟาร์มทองแดงแล้วก็ห้องฟาร์มศิลาเวททั้งนั้นนะที่เอามาตีชุดนะครับเนี่ย นี่พวกนี้เนี่ยนะครับมันหาหาง่ายมากๆ ประมาณสองหาประมาณหนึ่งอาทิตย์ก็น่าจะได้แล้วนะครับ ตีได้แล้วเพิ่มอีกนิดๆหน่อยๆเอง โอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย